เราอยากให้น้ำมะกรูด Mommy Booster ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะมะกรูดเป็นสุดยอดอาหารบำรุงสำหรับคนที่อยากมีลูก หลังจากที่น้ำมะกรูดอินทผลัม Mommy Booster ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆ เราก็อยากจะพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีก เพื่อควบคุมคุณภาพของมะกรูดตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ อันเป็นที่มาถึงการมีสวนมะกรูดเป็นของเราเอง สวนมะกรูดของเราอยู่ที่กาญจนบุรี ปลูกโดยวิธีธรรมชาติไม่ใช้สารเคมี ใส่ใจคุณภาพตั้งแต่การบำรุงดิน มะกรูดของเราเป็นมะกรูดต้นเตี้ย เก็บด้วยมือทุกลูกในฤดูกาลที่เหมาะสม และหลังเก็บเกี่ยวแล้ว จะถูกนำส่งไปผลิตน้ำมะกรูด Mommy Booster ที่โรงงานทันที เพื่อให้สารสำคัญในมะกรูดยังคงอยู่สูงสุด น้ำมะกรูดและผงมะกรูดของ Mommy Booster ทานง่ายและไม่ขม ทั้งๆที่มีเปอร์เซ็นต์มะกรูดมาก เพราะว่าเราปอกเปลือกแล้วจึงคั้น ทำให้ได้รสชาติที่ดื่มง่ายและเปี่ยมด้วยคุณค่า เก็บเกี่ยวในเวลา หก เดือนของปีเท่านั้น เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเมษายน มะกรูดจะไม่อมน้ำ เป็นช่วงเวลาที่มะกรูดจะให้สารสำคัญเข้มข้น และได้ประโยชน์มากที่สุด
แบบที่เราคัดมาจากสวนของ Mommy Booster นี่แหละค่ะ
ในน้ำมะกรูดนั้นอุดมไปด้วยวิตามินซี และสารกลุ่มไบโอฟลาโวนอยด์ โดยมีสารสำคัญที่ออกฤทธิ์คือควอเซอทิน ซึ่งหลังจากการส่งตรวจผลิตภัณฑ์ Mommy Booster ที่แลบ พบว่ามีสารตัวนี้สูงมาก
จากงานวิจัยของ เอ็น แอล เอ็ม พบว่าคอร์ซิติน อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่สำคัญยังช่วยบำรุงรังไข่ ปกป้องเซลล์ไข่ ป้องกันภาวะไข่ฝ่อ เยียวยาภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรัง และเพิ่มอัตราการเจริญพันธุ์ในทั้งเพศหญิงและชาย ช่วยให้การมีบุตรยากเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงที่ยอดเยี่ยมสำหรับว่าที่คุณแม่ที่เตรียมตัวจะตั้งครรภ์
ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการอาศัยความตั้งใจและใส่ใจ จึงทำให้น้ำมะกรูด Mommy Booster ของเราไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน อร่อยดื่มง่ายอุดมไปด้วยคุณค่า เห็นผลชัดเจนและได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าทั่วประเทศไทย